มาเรียกวัยรุ่น
ยกที่หนึ่ง
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก <laughs> แจ๋วอยู่แล้ว
แตก ถ้าแตกอันตรสินจ่ายเข็มละ500 บาททันที
โอกาสเกิด กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตาย
ว้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
โอ้นั่นไงโอ้นั่นไงมัน
ของเยอะของเยอะของเยอะใช่ไหม
ได้เวลาฮีโร่
But no banana jokes this time.
เป็นไรล่ะฮะ
อันนี้ใช่เปล่า
ใช่พี่
ใจร้าย
ฝีมือของข้านะไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยกำลังใจ ขับเคลื่อนด้วยความแค้น
นี่มันอะไรกันเนี่ยให้ตายเถอะ